ฮะ เออตั้งชื่อห้องว่าอะไร ไม่ได้ตั้งชื่อไม่ได้ถ่ายคลิป
Headshot.
ศูนย์หมดนี่ การใส่หัวกระสุนที่มันแจกเหรอ ฮะ การใส่หัวกระสุนอะไร การใส่หัวกระสุนอะไร หัวกระสุนอะไรอ่ะ หัวกระสุนแม่นเหรอ
Headshot.
เราออก หัวกระสุน damage เรามีอยู่เหลือสี่วันถ้าจะลบเสียดายปะ หัวกระสุน damage เราเหลืออยู่สี่วันลบไปจะเสียดายที เดี๋ยวขอไปซื้อหัว กระสุนก่อน
Red team win.
แล้วเรามาเจอกันกาย ได้ใช้หัวกระสุนของที่มันแจกได้ไหม